สวัสดีครับสำหรับเรื่ององคชาตของผู้ชายเนี่ยโบราณโบราณเขาก็มี การพูดถึงกันนะฮะว่ามันดีหรือร้ายอย่างไรนะฮะ เราก็มาดูคำทำนายของคนโบราณนะครับ ว่าเขา พิจารณากันอย่างไรนะฮะก็คือเอาวันเดือนปีมาบวกกัน คูณด้วย 7 และหารด้วย 12 ตอนนี้ถ้าเศษเท่าไรนะฮะ เขาก็จะพยากรณ์ดังนี้ นะครับทบทวนใหม่ก็คือเอาวันเดือนปีเอามารวมกัน คูณด้วย 7 แล้วก็หารด้วย 12นะแล้วได้เศษเท่าไหร่เขาก็ทำนายดังนี้นะครับ เศษหนึ่งพึงขนานตำนานกล่าว วัดโดยยาว 6 นิ้วไม่ใช่สั้น ทั้งยศศักดิ์เจ้าชู้ไม่ชั่วครัน หัวใจนั้นชอบเล่นไม่เคล้าคลึง จะสาวแก่แม่ไม้ไม่วายนึก เพราะแก่คึกชั่วครู่ต้องสู้ถึง แม้เจ็บตัวหิ้วหัวมิกลัวคะหนึ่ง เฝ้าแต่คลึงคลอครา คลึงคลอดคราอยู่ร่ำไป แหมเดี๋ยวเราต้องดูเศษสองนะเศษสองว่า เศษสองในตำราว่า7 นิ้ว มักเป็นนิ้วเหือดฝีมีมากหลายอ้าว องคชาตเอียงปรากฏคดข้างซ้าย ไม่พอใจคู่ขาคราร่วมควง ทางยศศักดิ์ฐานเทียบเปรียบกับเขา ตามบุญเก่าทำไว้ไม่ต้องห่วง ก็มีบ้างตามตำรามิใช่ลวง เพียงพระหลวงแล้วไซต้องได้คลัน มันก็ต้องมานั่งแปลความหมายนะ มาดูเศษหนึ่งนะครับ เศษหนึ่งเขาบอกว่าวัดได้ยาว6 นิ้ว ไม่ใช่สั้น มันเกี่ยวอะไรกับ6 นิ้ววะ มาดูนะฮะว่าผู้ใดต้องการดูของลับชายจะมีลักษณะดีชั่วประการใด เอาวันเดือนปีของชายนั้นบวกรวมกันได้เท่าไหร่ แล้วให้เอา7คูณ12หารเศษเท่าใดให้ทำนายตามพยากรณ์ก็แสดงว่าถ้าเศษหนึ่งก็6 นิ้วเหรอเศษสอง7 นิ้วเหรอ เศษหนึ่งเขาบอกว่า ยศศักดิ์ดี ยศศักดิ์ดี มันเขียนดี เจ้าชู้ไม่ชั่วครันอ๋อเป็นคนเจ้าชู้เหรอเศษหนึ่งอ่ะ หัวใจนั้นชอบเล่นไม่เคล้าคลึงอ๋อ ชอบเล่นนะหัวใจขี้เล่นนะ จะสาวแก่แม่ไม้ไม่วายนึกพอแก่คึกชั่วคู่ต้องสู้ถึง แม้เจ็บตัวหิ้วหัวมิกลัวคนหนึ่งองค์แสดงว่ามุ่งมั่นมากนะฮะไม่ว่าจะเจ็บตัว อย่างไรก็แสดงว่าหมกมุ่นน่ะเศษหนึ่งนะสรุปง่ายๆเศษสองก็คือ มักเป็นนิ่ว นะก็มักเป็นนิ่วเป็นฝี แล้วก็องคชาตก็จะเอียงคดไปทางซ้าย ไม่พอใจคู่ขาคราร่วมควงไม่พอใจคู่ขาคราร่วมควง ก็เหมือนแบบว่าไม่ค่อย happy มั้งกับ คู่ขาตัวเองอะ ทางยศศักดิ์ฐานเทียบเปรียบกับเขาตามบุญเก่าทำไว้ไม่ต้องห่วงก็แสดงว่ายศถาบรรดาศักดิ์ก็น่าจะดีอะไอ้พวกเศษสองอะนะ ก็มีบ้างตำตำรามิใช่ลวงเพียงพระหลวงแล้วไซต้องได้ครัน แม่ก็แปลยากเนาะตอนนี้มาดูเศษสามนะครับ เนี่ยเห็นไหมเฉพาะไอ้ตำราองคชาตไทยเนี่ยแค่ดูวันเดือนปีเนี่ยเอา7ไปคูณ12หารเนี่ย ก็จะได้รู้เลยว่ายาวเท่าไหร่ นะเศษสาม กามราคะแสนร้ายแรงโอ้โหไอ้พวกเศษสามนี่หมกมุ่นนะฮะ อดไม่ได้สักวันเดียวเสียวกระสันแต่ชะตาวาสนาไม่อาภัพ พอจะนับดีได้ไม่ขัดขวาง แต่มีชั่วปนมาน่ารักคางเพียงขั้นกลางอยู่บุญกรรมที่ทำมา ก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะฮะเศษสามนะครับกามราคะแสนร้ายแรง ก็คือพวกนี้หมกมุ่นในกามนะอดไม่ได้เลยสักวันเดียว แต่ชะตาวาสนาก็ไม่อาภัพ ก็พอจะนับดีได้ก็อาจจะดีนะฮะอาจจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ก็มีที่ไม่ดีมาบ้างนะครับ ก็อยู่กลางๆกึ่งไปทางดีนะพวกเศษสามเนี่ยนะ อยู่ที่บุญกรรมที่ทำมาตอนนี้เรามาดูนะฮะเศษสี่นะครับ เอาวันเดือนปี มารวมกันมาบวกกันก่อนคูณด้วย7หารด้วย12นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตามโหราศาสตร์ไทยเนี่ยต้องนับทางจันทรคตินะอย่าลืมนะครับนับทางจันทรคติไม่ได้นับตามสุริยคตินะฮะ ซึ่งเป็นทางสากลนะใช่ปะ นะครับ ต่อไปมาดูนะฮะเศษสี่นะครับตำราว่ามียศแน่ปรากฏหญิงชายใจใฝ่หา รูปพรรณสันทัดจัดเอาว่าพอจะได้ พอจะอาศัยได้คราใช้งาน แต่ตอนหัวใยหมวกไม่มีใส่ แลลูใบบานเบิกเลิกถึงกัน ถ้ามีเมียมักนอกใจให้รำคาญเพราะหัวสั้นชวนเมียละเหี่ยใจอะไรวะ เขาบอกว่า เศษสี่ในตำราว่ามียศก็น่าจะมี ยศถาบรรดาศักดิ์ที่สูง แน่ปรากฏหญิงชายใจใฝ่หาก็คือเรื่องของยศตำแหน่งน่าจะดีนะฮะเป็นที่พึงประสงค์ของคนทั่วไปในยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ย รูปพรรณสันทัดจัดเอาว่าก็คืออาจจะรูปสันทัดไม่สูงโปร่งอะไรเงี้ยนะ พอจะอาศัยได้คราใช้งาน รูปประพันธ์สันทัดอ๋อน่าจะรูปขององคชาต แต่ตอนหัว ใยหมวกไม่มีใส่ อ๋อหัวใยหมวกไม่มีใส่ก็น่าจะเป็นแบบเนี่ยไม่มีไอ้ตรงเนี้ย ตรงเงี้ยงๆมันอะ แลลูใบบานเบิกเลิกถึงทันเลิกถึงกัน ก็คือว่าไอ้มันพอมันไม่มีเงี้ยงปุ๊บถ้ามีเมียมักนอกใจให้รำคาญ เพราะหัวสั้นชวนเมียและเหี่ยใจ ก็คือว่าน่าจะเป็น รูปขององคชาตน่ะมันจะไม่มีไอ้ตรงหัวน่าจะ เสมอกันอ่ะอันนี้คือเศษสี่นะ ต่อไปเศษห้าว่าเลิศประเสริฐศรี เพราะมีปัญญาเทียบบ่าไหล โอ้เขาบอกว่าใครเศษห้านี่เลิศมาก เพราะมีปัญญาเทียบบ่าไหลอันว่าชะตาวาสนาพอพาไปตามแต่ได้ผลบุญที่จุนเจือส่วนทรัพย์ถ้าเป็นคฤหัสถ์ ต้องแค้นขัดหายากลำบากเหลือ แต่มักเลิศตัณหาพาร้ายเจือ ส่วนอย่างว่านั้นหนอ พอตัวตนโอ้โหก็คือ เศษห้าเนี่ยนะถ้าเรื่องกามราคะเนี่ย เขาบอกว่า อะไรวะเศษห้าว่าเลิศประเสริฐศรีเหรอก็แสดงว่าดีสิเพราะมีปัญญาเทียบบ่าไหล อันว่าชะตาวาสนาพอพาไปตามแต่ได้ผลบุญที่จุนเจือวาสนา อะไร ได้แต่ผลบุญที่จุนเจือส่วนทรัพย์ถ้าเป็นคฤหัสถ์แต่เรื่องของเงินทองไม่ค่อยดีนะก็คือเรื่องของเซ็กน่าจะดีนะเศษห้านะเขาบอกว่าเป็นเลิศเลย แต่เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะดีนะฮะก็ได้อย่างเสียอย่าง แล้วเศษหกว่าไง เศษหกยกตำราขึ้นมาอ้าง เรื่องในทางเกี้ยวเลี้ยวสัตว์ไม่ขัดสนแต่ในจิตไม่ได้เป็นตัวตน พอสมผลแล้วหลบไม่พบพาอันปัญญายิ่ง ปัญหาใดสถิตอยู่ ทั้งเหลี่ยมคู่พร้อมอำนาจวาสนา วงพักงามหนักหนอละออตา ส่วนยาวว่า6 นิ้วเขตเศษยังมีก็ยาว6 นิ้วกว่าๆนะฮะไอ้พวกที่เศษ6เนี่ยเขาว่าตามตำรานะ เรื่องในทางเกี้ยว เลี้ยวสัตว์ไม่ขัดสนก็เหมือนเรื่องทางเจ้าชู้เรื่องทางเนี่ย เรื่องบนเตียงเนี่ยน่าจะดีนะอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ในจิตใจไม่ได้เป็นตัวตนอ๋อก็คือว่าเป็นคนที่แบบว่าฝันแล้วทิ้งอะประมาณนั้นไอ้พวกเศษหกเนี่ยนะอันนี้ว่าตามตำรานะเขาบอกว่าพอสมผลแล้วก็หลบไม่พบพาก็คือฟันแล้วทิ้งอ่ะพวกเนี้ยจะไม่ค่อยยึดติดนะยึดมั่นถือมั่นในคู่รักนะฮะในไอ้ ถ้าเปรียบเป็นปัจจุบันก็พวก one night stand นะ คบกันชั่วครู่นะฮะแล้วก็ไปเลย อันปัญญายิ่งปัญหาใดสถิตอยู่ทั้งเหลี่ยมคู่พร้อมอำนาจวาสนาไอ้พวกนี้มีทั้ง ปัญญานะฮะแล้วก็มีทั้งเล่ห์เหลี่ยม แล้วก็อำนาจวาสนาดีนะฮะ แล้วก็เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะวงพักงามหนักหนอละออตา แล้วก็ไอ้องคชาตนี่ยาวกว่า6นิ้ว6นิ้วกว่าๆนะฮะเนี่ยคือเศษ6นี่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ยึดติดในคู่ครองนะครับ เศษ7แน่นักประจักษ์ต้อง7นิ้ว2กระเบียดเหยียดเต็มที่ คลาเริ่มงาน ย่าสถานหวั่นหรือดี แทบลุกหนีเพราะแสบไส้ในอุทธร อันความดีก็มีพอแต่ พอกันแก่เสนียดภัยอันร้ายก่อนพึ่งตนได้ไม่ต้องอนาทรคราวเดือดร้อนเพราะปัญญานั้นพาไป เราต้องมาตีความนะฮะเศษ7ก็คือว่าน่าจะยาวอะยาว7นิ้ว2กระเบียดนะฮะก็คือไอ้คนองคชาตยาว เวลาเริ่มงานยากสถานหวั่นหรือดีก็คือ หมายถึงว่าคู่รักอะ คู่นอนอะโอ้โหก็เจอของยาวเข้าไปนะฮะแทบลุกหนีเพราะแสบไส้ในอุทธรณ์ก็คือ มันน่าจะยาวจนส่งผลต่อ ความเจ็บปวดนะฮะตรงส่วนนั้นนะครับ อันความดีก็ มีพอแต่ก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ถ้าลักษณะ แปลจากคำโบราณเนี่ยนะ ข่าวเดือดร้อนเพราะปัญญานั้นพาไป อะไรนะพอกันแก้เสนียดภัยอันร้ายก่อนก็พอช่วยเหลือตัวเองได้ พึ่งตนได้ไม่ต้องอนาทร ข่าวเดือดร้อนเพราะปัญญานั้นพาไป อันนี้ก็ต้องไปแปลกันทีก็คือ เรื่องของสติปัญญาก็พอเอาตัวรอดถูๆไถๆไปได้นะฮะแต่เรื่องความยาวองคชาตนะไอ้พวกเศษ7เนี่ยโอ้โหถือว่ายาวนะยาวเหยียดเลย ต่อไป เศษ8นะฮะ เศษมาอย่างไรทบทวนอีกครั้งหนึ่งฮะเอาวันเดือนปีทางจันทรคติเอามารวมกันคูณด้วย7หารด้วย12นะแล้วได้เศษเท่าไหร่ก็ไปทบทวนดูเศษ8ในตำราว่ายาวเยี่ยม8นิ้วเทียมแบบครูดูไฉน ช่างยาวเหลือคราติดพิษไป เหมือนสักใหญ่ ปลายแบ่งตะงานบานโอ้โห ในชีวิตจิตแต่ ในชีวิตจิตต่อแต่ยอดชูหญิงไม่สู้ต้องขนาดไม่อาจหาร อันอาชีพเริ่มพึ่งราชการแม้จะนานเหนื่อยหน่อยต้องได้ดี ก็คือเศษ8เนี่ยไม่ใช่ยาวอย่างเดียวนะไอหัวมันยังใหญ่ยังบานด้วยตะงานบานนะฮะเหมือนสากอะ เหมือนสัตว์ใหญ่แบ่งบานตะงานบาน ก็คือถ้าผู้หญิงไม่สู้นะ คือ ผู้หญิงก็ต้อง อาจจะไม่สู้ต้องขนาดไม่อาจหาญนะครับ อันนั้นก็ต้องเป็นเทคนิคเรื่องบนเตียงนะจะทำอย่างไรไม่ให้ คู่นอนเจ็บนะฮะ อันอาชีพเริ่มพึ่งราชการไม่จะนานเหนื่อยหน่อยต้องได้ดีก็คือ อันอาชีพก็เกี่ยวกับถ้าไปทำราชการ ก็ต้องใช้ระยะเวลากว่าจะประสบความสำเร็จนะฮะก็ต้องมีความเหน็ดเหนื่อยมีความพยายามนะครับ ต่อไป นะ เอาวันเดือนปีมารวมกันคูณด้วย7หารด้วย12ทางจันทรคตินะครับวันเดือนปีเศษ9ว่าเลิศประเสริฐสุขไม่มีทุกข์มาตัดสุขี ไม่ค่อยคิดถึงเรื่องโลกีคลองชีวีละไม้ คล้ายพระเฉียวอันรูป พันธ์ส่วนฐานประมาณนั้น ว่าอ้อนอ้น แลหาไม่น่าเหลียว แต่ว่าจะอ่อนเปรี้ยเสียทีเดียวบางครั้งเปลี่ยวเกิดสนุกจึงลุกชัน เศษ9นั่นนะก็คือ เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดเรื่อง โลกีย์ไม่ค่อยคิดเรื่องเซ็ก ก็เหมือนสมถะเหมือนพระว่างั้นเถอะ รูปพรรณสันฐานขององคชาตก็ น่าจะ อ่อนแอนน่ะก็น่าจะไม่น่าเหลียวอะ ตามคำโบราณบอกว่าไม่น่าเหลียว แต่ว่าจะอ่อนเปรี้ยสักทีเดียวก็ไม่ใช่นะฮะก็พอมีบ้างประมาณนั้น ส่วนเศษ10นะครับเมียมักจะรักใคร่ ช่างจี้ชัยรูประจูประจี ทั้งรูปร่างกลมเกลียวสมอินทรีย์ทั่วบานเมียลูกเต้าเย่าเรือน ทั่วบานหรือบ้านวะเขาพิมพ์เราไม่แน่ใจพิมพ์ผิดเปล่านะตามตำรานะครับไม่ค่อยคิดอื่นไกลหากินเศษ เกินขอบเขตนอกบ้านหาไม่เหมือนพริกถ้วยเก่าแล้วเล่าไม่แชเชือนไม่เบื่อเบือน เชือนแชแน่เสียจริงไอ้พวกเศษ10เนี่ยนะผู้หญิงจะชอบเพราะอะไรวะไม่เจ้าชู้ชอบกินน้ำพริกถ้วยเก่าชอบอยู่กับบ้านนะ กินกับเมียนั่นแหละเนี่ยเห็นไหมตามตำราว่างั้นนะ อันนี้พี่ป๊อปก็ไม่รู้เรื่องนะครับว่ากันตามตำรา เขาบอกว่าไม่ชอบไปนอกบ้านนะไม่ชอบไปหากินไกลหากินเศษนะครับนี่คือเศษ10นะฮะก็แสดงความยินดีนะฮะสำหรับ ผู้หญิงคนไหนที่ได้เศษ10นะเป็นคู่ครองนะครับต่อไปเศษ11มิพูดเท็จเท่ากิ่งก้อย กะจ้อยร่อยนิดเดียวกระหนุงกระหนิงมีแต่มีบทประโลมโฉมประวิงเอาจริงๆนาลีติดไม่คิดละ ถึงจะสั้นแต่พิษสงพริกขี้หนู ลูกเขาเมียใครพ่อไม่รู้สู้ดัก อ้าวเศษ 11นี่ไม่ค่อยดีนะฮะ เป็นไอ้พวกเล็กสั้นขยันซอย ก็คือเล็กพริกขี้หนู ไม่รู้ลูกใครเมียใครนะเอาหมดนะไอ้พวกเศษ 11เนี่ยนะ อันนี้ว่าตามตำรานะฮะอย่ามาว่าพี่ป๊อปนะครับ ตามตำราก็เขียนว่างั้น ก็บอกว่าของมันเล็กแต่มันเล็กพริกขี้หนูไอ้พวกเศษ 11นะเอามาดูเศษศูนย์ คูณเพิ่มเฉลิมเลิศนะถ้าสมมติว่าไปคูณแล้วไปหารลงตัวเป็นเศษศูนย์เลย นะเขาบอกว่าคูณเพิ่มเฉลิมเลิศแสนประเสริฐหญิงใด ถ้าใต้ปะ12 นิ้วยาวเฟื้อยดูเลยละโอ้โหมัน12 นิ้วนี่โกเลยนะ สั้นกะลงมาสัก9 นิ้วถ้าสั้นกับ9 นิ้วโอ้โห9 นิ้วถึง12 นิ้วนะเกินนะ หญิงใดได้ดูแล้วชูชื่นจะเริงรื่นรสตามเมื่อยามหิว เฝ้าอิงแอบแนบชิดไม่บิดพริ้วชะตาเลี้ยวลอยเมฆเป็นเอกเอ่ยโอ้โห ก็บอกว่าเศษศูนย์นี่ก็คือ12 นิ้ว9 นิ้วถึง12 นิ้ว ผู้หญิงก็จะชอบว่างั้นเถอะตามตำราเนี่ยเขาบอกว่าหญิงใดได้ดูแล้วชูชื่นนะชื่นชอบว่างั้นเถอะจะเริงรื่นรสตามเมื่อยามหิวเฝ้าอิงแอบแนบชิดไม่บิดพริ้วชะตาเลี้ยวลอยเมฆเป็นเอกเอ่ยนี่ก็คือตำราดูองคชาตของไทยนะฮะ ก็ไป ศึกษากันดูนะครับแหล่งอื่นๆนะครับว่าจะตรงไม่ตรง อย่างไรนะฮะอันนี้พี่ป๊อปก็ว่าตามตำราโบราณนะครับเราพบกันใหม่นะฮะในโอกาสหน้านะครับ คราวหน้าก็จะมีตำราดูโยนีศาสตร์นะฮะโอเคครับ